ครับ
เจ้าและสำหรับช่วงนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะเจ้าเราจะขออนุญาตนำพา
ความสำคัญของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นโครงการที่รณรงค์ให้ความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณะ สุดท้ายนี้กับผม ขอขอบคุณทุกภาคส่วน
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่และส่งเสริมการท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมือง
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธี ด้วยในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุในลักษณะต่างๆ อันจะส่งผลกระทบกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว นโยบายของรัฐบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติและจังหวัดเชียงใหม่ที่ การออกตรวจสถานบริการสถานประกอบการ สถานีขนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยตำรวจทหารเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน จึงขอเรียนเชิญท่านประธาน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบเรียนเชิญครับ
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมลดอุบัติเหตุทางถนนและส่งเสริมการท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนการอำนวยความสะดวกการจราจรกองทหารภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกจัดการจราจรของรัฐบาลด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กฎหมายให้กับผู้กระทำความผิด ซึ่งอาศัยในช่วงเทศกาลของข้าราชการตำรวจและข้าราชการทุกฝ่ายรวมทั้งภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ต้องร่วมมือ ขอผมขอขอบพระคุณ ทุกส่วนราชการที่มีส่วนขอให้ทุกหน่วยที่ร่วมการปฏิบัติในภารกิจนี้ มีความปลอดภัยและก็ ใช้เวลาที่เราต้องเสียสละปฏิบัติภารกิจครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ค่ะและสำหรับช่วงนี้
และตอนนี้ครับขบวนรถจะเคลื่อนผ่านท่านประธานในพิธีนะครับเริ่มต้นภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอาขออนุญาตตั้งเพหน่อยพอบหันนะครับ ตามด้วยรถจักรยานยนต์สายตรวจของแต่ละองค์ครับน้องประชาชนนะครับผม
ก็ แม่แล้วเจ้าดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในเรื่องของ
มีเรื่องของกทบสามสามนะครับของสารวัตรทหารนะครับกองบินสี่สิบเอ็ดเชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นกรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวง
ทางหลวงเจ้า ก็มีหลากหลายภาคส่วนนะเจ้า
นี่ของกรมทางหลวงเช่นเดียวกันนะครับ
แม่แล้วเจ้า
อันนี้มา ขอไป
แล้วก็รวมไปถึงสภ.แม่โจ้สภ.ภูพิงราชนิเวศนะเจ้า
ครับผมเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ
ก็จะมีพี่ๆเทศกิจที่คอยดูแล
ช่วยกันนะครับ
เจ้าสภ.เมืองเชียงการของเราจะเสร็จสิ้นลงแต่ว่าในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนนะ
เคยถ่ายคลิปเนาะสิ่งลบของ
เคยถ่ายคลิปแต่ว่าตอนนี้ก็มียังห้องหา
ยังอยู่ยังอยู่ยังสามารถจะ
ค่ะไม่ใช่เฉพาะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวยังมีทางด้านของพี่ๆจากหลากหลายหน่วยงานนะเจ้า
นะครับ
อย่างที่บอกนะเจ้าว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนานะเจ้าไปดำ
ครับ นับสอง และหนึ่งครับ
ก็ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับจึงได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยร่วมกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายทหารและก็ภาคีเครือข่ายต่างๆรวมทั้งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการจัดกำลังช่วยดูแลพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะให้มีความปลอดภัยจากการขับขี่รถบนท้องถนนลดอุบัติเหตุรวมตลอดถึงมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในการเดินทางนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ต้องออกจากบ้านทิ้งที่อยู่อาศัยก็ขอให้ประสานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ในการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะฮะให้ไปเดินทางไปท่องเที่ยวไปฉลองในเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ
เป้าหมายหลักๆของอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในเชียงใหม่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มไหนครับ
ครับก็ซึ่งทางตำรวจภูธรภาคห้าและตำรวจจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการกวาดล้างปราบปรามนะครับบุคคลที่เป็นมิจฉาชีพแล้วก็เป็นบุคคลที่สงสัยว่าจะทำผิดเกิดขึ้นก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดและต่อเนื่อง ส่วนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงเทศกาลซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์รวมของประเพณีวัฒนธรรมของการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเป็นจำนวนมากซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการประสานกับทุกฝ่ายในการจัดกำลังดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นครับทาง ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในการจัดเจ้าที่อำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่ง ทุกปีเราก็จะมีสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว เหตุร้ายต่างๆที่ผ่านมาก็ยังไม่พบนะครับ ครับในส่วนนี้ทางตำรวจภาคห้านะครับก็มีการสั่งการเพิ่มความเข้มในจุดตรวจด่านตรวจต่างๆตามเส้นทางหลักและเส้นทางรองที่มาจากชายแดนและจะมุ่งหน้าไปสู่ในพื้นที่ตอนในของประเทศไทยของเราก็จะมีการเพิ่มความเข้มร่วมกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆนะครับ